มา วันนี้ ก้อยขมนะครับผม จ้วดๆ เรียกน้ำย่อยกัน 40 ดีกรี แช่เย็นฟิตฟิต นี่หนืดครับ หนืด มีความหนืด อ่ะ เรียกน้ำย่อยกัน ชุ่มคอจริงๆ มา ทีเด็ด นี่ นี่ โอ้ย ผ้าขี้ริ้วนี่ ดู ดู อ่ะ สดสด อื้อหือ จวด ก้อยขมกินทีไรก็อร่อยทุกที แต่กินไม่หมดหรอกครับ เดี๋ยวก็ไปคั่ว พักหน่อย พักหน่อย อยากกิน ลุย ไปครับ เจอกัน